นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญประเด็นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียืนยันไม่ได้เริ่มนับ 24 สิงหาคม 57 ว่า ทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องสู้ว่าไม่ได้หมดวาระวันที่ 24 สิงหาคม 65 เขาต้องตั้งธงเช่นนั้นโดยใช้ข้อต่อสู้ทางกฎหมายถ้าไม่สู้มุมนี้ถือว่ายอมรับก็จบเราจึงไม่แปลกใจเป็นกระบวนการต่อสู้ของเขาแต่เมื่อสู้ไปแล้วศาลจะว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของศาลสิ่งที่เราดำเนินการในขณะนี้คือการขอเพิ่มพยาน เป็นนักวิชาการที่ให้ความเห็นสอดคล้องกับคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นการเพิ่มน้ำหนักของคำร้องโดยยื่นต่อในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาซึ่งในชวนยื่นต่อศาลไปเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาเป็นการยื่นตามกระบวนการกฎหมายที่ผู้ร้องสามารถเพิ่มพยานหลักฐานที่มีความจำเป็นได้โดยความเห็นเหล่านี้เป็นความเห็นทางวิชาการที่ผู้ให้ความเห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กับพรรคร่วมฝ่ายค้านเนื่องจากเป็นการเสนอความเห็นต่อสาธารณชนแล้วเราไปรวบรวมมาหวังว่าศาลจะรับฟังเมื่อถามว่าคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ว่าพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งวันที่ 24 สิงหาคม 65 แต่ไม่ได้ตั้งคำถามว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีเริ่มนับเมื่อใดกรณีถ้านายกพ้นข้อกล่าวหาจะเป็นปัญหาตามมาว่าจะเริ่มนับการเป็นนายกเมื่อไหร่อีกหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าคำร้องของเราชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ 8 ปีในวันที่ 23 สิงหาคม 65 และพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 24 สิงหาคม 65 โดยชี้ให้เห็นว่าต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 57 และต่อเนื่องมาเข้าใจว่าทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จะใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 158 มาตรา 159 และมาตรา 272 ในการต่อสู้ที่บอกว่าการเป็นนายกต้องมาจากการเลือกตั้งของสภาผู้แทนราษฎรตามมาตราข้างต้นเท่านั้นแต่รัฐธรรมนูญ 60 ในบทเฉพาะกาลมาตรา 264 เขียนไว้ชัดว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้นั่นหมายความว่าที่มาของนายกให้ตามมาตรา 264 ส่วนที่ถามว่าหากพลเอกประยุทธ์ไม่พ้นแล้วจะเริ่มนับการเป็นนายกเมื่อไหร่นั้นประเด็นนี้เราไม่ได้ร้องให้ศาลวินิจฉัยศาลจะวินิจฉัยว่าพ้นหรือไม่พ้นตามคำร้องส่วนประเด็นอื่นต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าจะวินิจฉัยหรือไม่